ทำ TikTok ที่ครูภัคเคยบอกเสมอนะว่าเราควรจะแยกช่องให้ชัดเจนแยกช่องให้ชัดเจนว่าอันนี้ช่องสายขายของก็ขายของช่องสอนออนไลน์ก็สอนออนไลน์ช่องสนุกสนานบันเทิงก็บันเทิงแยกไปเลยนะให้ชัดเจนนะเพราะ TikTok เขาจะได้รู้ว่าช่องของเราเป็นช่องของอะไรนะคะ แต่คราวนี้พอวันนี้ครูภัคแยกช่องบอกเลยพอด้วยความว่าทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่า TikTok อ่ะ มันถ้าเกิดเราไม่ให้เวลามันมากพอสักแต่ลงคลิปใช้คำว่าสักเลยนะสักแต่ลงแล้วก็ออกไปอ่ะมันไม่สามารถทำให้ช่องเราเติบโตได้นะคะเราจะต้องไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนโดยการไปดูคลิปของเพื่อนให้จบกดหัวใจให้เพื่อนอย่ากดหัวใจทันทีขณะที่เราดูนะดูให้จบแล้วค่อยกดแล้วก็เม้นแล้วก็แชร์แล้วก็กดติดตามเขาเนี่ย TikTok เขาจะให้คะแนนเราในฐานะที่เราร่วมด้วยช่วยกันทำให้สังคม TikTok มันเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันเพราะฉะนั้น ก็คราวนี้เสร็จกลายเป็นว่าครูภัคมี4ช่องกลายเป็นว่าโฟกัสไม่ได้ทำไม่ทันก็เลยวันนี้ก็เลยตัดสินใจคุยกับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะยุบทุกช่องมารวมอยู่ช่องเดียวคือช่องนี้เลยช่องครูภัครักจำใช้คำว่าตอนแรกครูภัครักจำสอนออนไลน์คือเปลี่ยนแล้วเป็นครูภัครักจำเฉยๆใช้ชื่อตัวเองให้รู้ว่านึกถึงครูภัคครูภัคเป็นใครครูภัคเขียนบนโปรไฟล์แล้วเป็นครูสอนการตลาดออนไลน์เป็น partner กับแอปพลิเคชันมูมอ partner แบรนด์มาดามรัตตะก็เป็นเจ้าของบริษัทอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะคราวนี้ครูภัควันนี้ครูภัคก็บอกเลยว่าก็เป็นไอเดียให้กับทุกคนละกันนะคะในการรวมช่องเป็นช่องเดียวกันเพื่อไม่ให้มันดูเละดูยำจนเกินไปนะดูเละหรือดูยำว่าโอ้มันเละตุ้มเป๊ะมาอยู่ช่องเดียวกันนะคราวนี้เราสามารถสร้างได้โดยการตอนนี้ครูภัคแบบบางทีครูภัคก็แบบจะเป็นคลิปสอนออนไลน์อย่างเดียวมันก็ดูแบบ ฉันก็อยากมีคลิปอย่างอื่นบ้างบางครั้งก็มีคลิปไปกินอาหารไปเต้นบ้างหรือออกกำลังกายบ้างก็อยากจะลงช่องครูภัครักจำสอนออนไลน์มันก็จะดูมันผิดแนวแต่เรารู้สึกว่าไม่งั้นก็ลงคลิปไม่ไหว5คลิปเลยประมาณนี้มันทำไม่ทันมันคิดไม่ทันเสร็จแล้วปุ๊บก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าโอเคเราสามารถยำช่องได้แต่เราจะต้องสร้าง story เรื่องราวให้มันเชื่อมโยงเข้ากับช่องเราถ้าเกิดใครไปดูที่ช่องครูภัคนะ TikTok ของครูภัคครูภัคจะมีคลิปนึงที่ครูภัคอยู่กับหลานเล่นกับหลานเนี่ยเล่นกับหลานถ่ายเล่นก็อยากเล่นกับหลานบ้างอยากลงคลิปก็เล่นกับหลานอะไรเงี้ยไม่ให้ทิ้งคอนเซปต์ว่าเป็นคอนเซปต์ช่องสอนออนไลน์ครูภัคก็จะเขียนว่าหลักในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เราจำเป็นที่จะต้องลงเรื่องราว story ลงเรื่องราวของเราที่เป็นแบบส่วนตัวบ้างเพื่อเป็นการให้รู้ว่าคนเขารู้ว่าเรามีตัวตนจริงๆอย่างเช่นวันนี้ครูภัคได้ลงรูปคู่กับหลานน้อยน้องคิรินค่ะ เนี่ยเราก็สามารถเชื่อมโยงได้ว่าเราก็สอนออนไลน์ไปในตัววนเพื่อไม่ให้มันผิดคอนเซ็ปต์ช่องเพราะฉะนั้นนะคะเราวนได้เพราะฉะนั้นคลิปเราก็จะเป็นไอเดียในการทำคลิปได้เนาะก็สามารถวนได้นะวนหา story เราต้องคิดเราต้องบอกแล้วไงคะว่าตอนนี้แทนที่เราจะเอาเวลาโฟกัสไปเรียนทางเทคนิคอะไรเยอะแยะมากมายเราต้องเอาโฟกัสเอาเวลาเอาสมองของเราอ่ะมาคิดคอนเทนต์เพื่อให้เข้าสอดคล้องกับช่องเพื่อให้ผลิตผลงานออกมาให้ได้อย่างน้อยวันละ5คลิปต่อวันนะคะแล้วก็จัดสรรเวลาเพื่อที่จะออกมาไลฟ์สดให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนขาโฟกัส1ช่องก่อนละกันเราหา story เรื่องราวนะคะให้วนเข้ากับช่องของเรานะคะอย่าให้มันผิดคอนเซ็ปต์มาก